วากิว หิวอะเนาะ
หิวอ่ะขอกินหน่อยนะ
แล้วพอฟิลเตอร์มันมาใช่ไหมคือ ข้าวหน้าเห็นออกแซลมอน
ต้องกินผักด้วยนะ
มากค่ะ กินผักเข้าไปก่อน มันดีตรงที่เขามีหอมจงหอม
ทางตรงอร่อย แก้วเปล่ามาทำไมวะ
กล้วยมึงเห็นกระเป๋าทำไม
ก็คิดว่า ก็ไม่ได้คิดว่าน้ำแข็ง
เอาน้ำแข็งสองแก้วไง
ก็คิดว่าน้ำแข็งมันไม่ได้อยู่ในแก้วเปล่า
น้ำแข็งสองแก้วเดี๋ยวน้ำแข็งสองแก้ว สนุกอะ กิจกรรมวันนี้ก็คือ
น้ำแข็งสองแก้วแก้วเปล่าสองแก้วแก้วเปล่ามาทำไม อะไร ก็เห็นมัน0 บาทก็เลยสั่งแก้วเปล่า แล้วก็ให้หลอดมาสี่อันด้วยนะ
มาสองคนท้วน
กุ้งหวานญี่ปุ่น ไม่มีใครแกะกุ้งให้กินเลยนะ
เขาแกะมาให้แล้วใจเย็น
เอา
อย่าช็อตอย่าช็อต นี่มันเพื่อนหรือว่าการไฟฟ้า เขาแกะมาให้แล้วจะสาวเป็นอะไร
จบละ จบละ เอานะโรงพยาบาลหรือเปล่าโรงพยาบาลหรือเปล่า ไปกันต่อที่วัดโอ๊ยลืมข้าวเหนียวปรุงแป๊บนึง
เออ
เนื้ออะไรก็ไม่รู้
เมนไทโกะมาเราจะถ่ายให้คุณคน
ไม่เราคนไปแล้วพี่เตย
โอเคแล้ว ฉ่ำจัด
อร่อย
ไหนทำเองแบบยกร้าน
โอ้ยโอ้ my god
ไปอุดร อร่อยนัว
อร่อย
เมนไตโกะเมื่อกี้นี่แหละ เราต้องทำยังไง เหลือแป้งนี้
อิ่มมาก